ตอนนี้ก็ลงมาที่ หาดแล้วนะครับ แต่มันมีก้อนหินที่เขาเอามากันไว้อย่างที่บอกนะครับ อันนี้ก็คลื่นลมแรงนะครับซัดเข้ามา กระเด็นเปียกหมดแล้วนะครับ ด้านหลังอ้าวอ๋อเต็มเกิบโอ้เปียกหมดแล้วครับเกิบไฟ อ่า ด้านหลังนะครับ คลื่นแรงนะครับคลื่นแรงคลื่นแรงมีหน้าเขาเอาไอ้ก้อนหินมากันไว้นะครับ กันไว้ไม่ให้มันเซาะชายฝั่งนะครับ ตรงไหนที่เขาปล่อยให้มันเข้าไปก็ได้นิดนึงนะครับ ตรงที่เขาทำช่องว่างไว้นะครับ แต่โดยจริงๆแล้วเขาก็เอามากันไว้ตลอดแนวเลยนะครับ เป็นโน่นยาวไปถึงโน่นเป็นสิบกิโลนะครับ ด้านฝั่งโน้นก็เหมือนกัน ฝั่งด้านหน้านี่ฮะดู โน่นยาวไปโน่นเป็นกิโลกิโลนะครับ น้ำแรงมาก ตอนนี้คลื่นแรงมากนะครับ ดูมันจะกระเด็นขึ้นมา อ้ามโอ้เปียกหลังคอยเบิดแล้ว